ล้อล้อ ล้อหน้าไม่ได้ถอดเนาะ ล้อหน้าไม่ได้ถอดถอดแต่ล้อหลังล้อหลังคันแน่นแล้วครับตั้งเบรกหลัง นี่ ลูกค้ามาตั้งแต่ปีห้าเก้าครับโอ้โหทำลูกหมาก วันนี้ เปลี่ยนน้ำมันเบรกตั้งเบรกสากเบรก แล้วก็ แรงช่างแรงเก้าร้อยทั้งหมดนะเก้าร้อยแต่บวกอีกร้อยหนึ่งค่ากาแฟโกงลูกค้าร้อยหนึ่ง ฝาครอบใส่แล้วผมที่ผมอยากใส่ให้ผมกลัวหลุด ถ้าเจ้าของใส่เองไงเขาจะรู้
ไม่รู้
ครับ ไม่เจ้าของเขารู้ไงถ้าช่างเนี่ยลวกมันลวกไง โอ้เบรกดีครับเนี่ยอยู่แล้วโอ้เจ๋วเลยว่ะเฮ้ยมาถูกร้านจริงเลย โอเคครับพี่ได้แล้วไปเถอะ ครับผมลองโยกดูสองทีดูเลยดูเบรกมือเห็นตึงกึกเลยอ่ะ เอาจริงได้แล้วครับ ลองดึงเบรกมือดูเห็นไหมพอดีเลยเห็นไหมแน่นไหม เออตอนมาห่างไหม นั่นแหละ คาดเข็มขัดด้วยนะออกถนนใหญ่นะไม่มีข้อแม้ เข็มขัดนิรภัยมันจะอยู่กับเบาะตลอดอ่ะอันนี้เรื่องจริงครับ ได้แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเหลือไอ้อะไรนะเหลือเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ครับคันนี้ ลองลองถอยแล้วก็เหยียบดูสามรอบครับ ถอยเหยียบแรงๆเลย เหยียบแรงๆเลยจึ๊บเลยอ่ะนั่นแหละถอยจึ๊บ ไม่ต้องดึงเบรกมือหรอกได้แล้ว <laughs> ไปเถอะ โอ้แจ๋วครับจบนึกว่าไม่จบ อ้าวได้แล้วครับ